ดีค่ะ สวัสดีประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจ๊ะ อันนี้รุ่นมินิหย่านมค่ะ สี่ห้า เดือนนะจ๊ะ อ้วนๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ ไซส์ สี่ห้า เดือนนะ กินฟางกินอาหารแล้วนะคะ หย่านมแล้วนะ เนี่ยมาดูกัน เดี๋ยวสวยๆเลยชุดนี้สิบตัวค่ะลูกค้า เฮ้ย เฮ้ย ไหนดูตัวไหนลูกอ้วนหนาๆเลยค่ะ ผิวสวยมาก ดูค่ะ ดูขน ดูขน เฮ้ย ดูค่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆ หนาตึกเลย ดูค่ะ เพิ่งจับมาสดๆร้อนๆวันนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย นี่จ้ะ ดูตูดเขา หนาๆทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ มีตัวเมียตัวนี้ ตัวเมียตัวหนึ่งนะคะ ให้ราคาเดียวกันเลย เฮ้ย นี่จ้ะ ไซส์สี่ห้าเดือนค่ะ บิวตี้ฟาร์มสระแก้วจ้า สวยค่ะ สวยมาก ชุดนี้สวยมาก ไซส์ดูค่ะลูกค้า ไซส์เสมอกันทุกตัวค่ะ ชุดนี้มีสิบตัวนะคะ ถ้าเอาก็มีไปได้สิบ สิบสองตัวไปได้ค่ะ ไซส์นี้สี่ห้าเดือนค่ะ หย่านมเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดตายเรียบร้อย เฮ้ย ดูค่ะลูกค้าดูผิวเขา สวยค่ะ สวย นี่จ้ะ ดูค่ะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยจ้า พร้อมส่งค่ะ มีรถจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ